Traveler มุสลิมที่ชอบเดินทางทั่วโลกด้วยเครื่องบินอย่าพลาดคลิปนี้นะครับ แชร์เก็บไว้เลยวันหนึ่งคุณอาจจะได้ใช้มันแน่นอน สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับมุสลิมเราในการดำเนินชีวิตนั้นก็คือการละหมาดนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ณที่แห่งใดก็ตามการละหมาดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราไม่ควรทิ้งเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแบ่งปันทริคดีๆในการหาเวลาละหมาดสำหรับคนที่ต้องเดินทางไกลด้วยเครื่องบินเป็น ยี่สิบ ชั่วโมง หรือว่าทั้งวันเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการคาดเดาเวลาละหมาดนะครับ ถ้ามันเป็นสายการบินของอาหรับเช่นพวกเอมิเรตหรือว่าคาตาร์หรือเอติฮัดหรือซาอุดีอะไรพวกนี้อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าหน้าจอนะครับจะมีบอกเวลาละหมาดและบอกทิศกิบลัตไว้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเป็นสายการบินอื่นๆ บางสายการบินเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาละหมาดแจ้งให้เราทราบนะครับ ดังนั้นการเตรียมตัวก่อนออกเดินทางเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ โดยคลิปนี้นะครับผมจะมาแสดงวิธีการทำนะครับว่าเราสามารถหาเวลาละหมาดและทิศกิบลัตล่วงหน้าได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรามาเช็คแผนการเดินทางของเราก่อนนะครับ สมมติว่า flight ของผมนะเป็น flight ตีหนึ่งวันที่ สิบ เมษายนนี้ สมมติว่าผมจะกลับไปอีดที่บ้านนะครับผมให้เรามาดูตรงนี้นะครับผมว่าขาออกเนี่ยเราออกกี่โมงและเราถึงกี่โมงนะครับต้นทางและปลายทางนะครับผมต่อมานะครับให้เรามาเปิดที่ Google แล้วก็ search คำว่า halal trip นะครับผมแล้วก็เราจะมาเจอเว็บไซต์แรกนี้นะครับแล้วก็ให้เรามากดที่ prayer time for flight นะครับหน้านี้นะครับมันคือการเทียบเคียงเวลาละหมาดเพื่อที่เราสามารถละหมาดได้ตรงเวลาอย่างถูกต้องแม้ว่าเราอยู่บนเครื่องบินที่ไม่ได้มีการแจ้งเวลาละหมาดด้วยก็ตามนะครับตรงนี้ your departure ให้เราเขียนสนามบินที่เราจะออกนะครับผมสมมติว่าของผมเนี่ยจะออกจากอิสตันบูลเราก็พิมพ์สนามบินอิสตันบูล ไอ เอส ที แล้วก็ให้มาดูเมื่อกี้นะครับเวลาเราจะออกก็คือตีหนึ่งกลางคืนให้เราเลือกวันที่ก่อนนะครับ April นะครับเมษายน สิบอ่าเวลา หนึ่งสามสิบห้า นะครับผมโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราเขียนสนามบินปลายทางนะครับผมซึ่งเป็นสนามบินสุวรรณภูมินะครับให้เราเขียนไปเลย บี เค เค นะครับสุวรรณภูมิสมมตินะครับผมแล้วก็อ่าเราจะมาถึงเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับผมก็เราก็เลือก สาม พี เอ็ม สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้านี้มาซึ่งตรงนี้นะครับมันจะบอกเวลาละหมาดของเราว่าในขณะที่เราบินเนี่ยเวลาซุฮรีหรือว่าเวลาซุบฮีหรือว่าเวลาไหนก็ตามเนี่ยมันจะเข้าในขณะที่เราอยู่ณเวลาไหนงงไหมครับผมอ่ะตรงนี้นะครับผมคุณคุณสามารถเลือกได้นะครับว่าคุณจะเทียบเคียงเวลากับสนามบินต้นทางหรือว่าสนามบินปลายทางก็คือประเทศต้นทาง สมมติว่าเราจะเทียบกับต้นทางก็คือประเทศตุรกีนะครับเราก็สามารถเทียบกับเวลาตุรกีนะครับว่าเราจะออกก็คือเวลาตีหนึ่งกลางคืนนะครับเวลาซุบฮีเนี่ยจะเข้าประมาณตีสามของเวลาตุรกีณเวลาที่เราออกมาจากสนามบินตุรกี หรือถ้าคุณอยากจะเทียบเคียงกับสนามบินปลายทางนะครับคุณสามารถเลือกตรงนี้มันก็จะเทียบเคียงกับเวลาของประเทศไทยนะครับและว่าผมแนะนำให้ทำเป็นสนามบินต้นทางเพื่อไม่ให้สับสนนะครับผมแล้วก็ก่อนที่คุณจะออกเดินทางอย่าลืมเช็คนาฬิกาของคุณนะครับว่าเป็นนาฬิกา ของประเทศตุรกีนะครับหรือคุณจะดูที่มือถือก็ได้แต่แต่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามือถือเนี่ยบางทีมันอาจจะเปลี่ยนไปตามประเทศต่างๆหรือคุณจะสามารถดูที่หน้าจอของเครื่องบินก็ได้นะครับว่าอิสตันบูลหรือว่าประเทศตุรกีตอนนี้เนี่ยเวลาเท่าไหร่แล้วก็คุณสามารถเทียบกับไฟล์ที่คุณดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับว่าโอเคซุบฮีเนี่ยมันเข้าเวลานี้ของประเทศตุรกีนะอ่ะต่อมาถ้าเราเลื่อนลงมามันจะมีบอกรายละเอียดของทิศกิบลัตด้วยนะสมมติว่าเมื่อกี้ซุบฮีจะเข้าเวลาประมาณบ่ายสามนะครับอ่ะเขาจะมีบอกนะครับว่าบ่ายสามเนี่ยทิศกิบลัตเราสามารถหันไปทางนี้นะครับอ่ะในกรณีที่เราสามารถยืนละหมาดได้เราอาจจะไปขอในครัวหรือว่าที่ว่างๆที่ไหนก็ได้ที่มันสามารถละหมาดได้แต่ว่าในกรณีที่เราไม่สามารถยืนละหมาดได้เราก็สามารถนั่งละหมาดได้อันนี้ไม่มีปัญหานะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการหาเวลาละหมาดก่อนที่เราจะเตรียมตัวบินเดินทางไกลนะครับผมสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับผมหลังจากที่เราหาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็ปริ้นออกมาสำหรับให้คนแก่ก็ได้สมมติว่าจะมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่จะต้องเดินทางไกลเราก็สามารถปริ้นออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็ยื่นให้เขาได้ก็ให้เขาเทียบเคียงเวลาละหมาดกับนาฬิกาของประเทศต้นทางที่เขาจะออกเดินทางได้เหมือนกันครับผมโอเคคำถามต่อมานะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณเนี่ยเดินทางไกลกว่านี้สมมุติว่าจากกรุงเทพเนี่ยไปลาสเวกัสอะไรประมาณนี้แน่นอนว่าต้องมีการ transit นะครับหรือว่าการ transfer เครื่องคุณจะเลือกยังไงเพราะว่าถ้าเราดูตามหน้าเว็บเมื่อกี้เนี่ยมันจะไม่มีบอกรายละเอียดตอนที่ transfer นะครับให้เราทำสองครั้งนะครับก็คือครั้งแรกเนี่ยให้เราเขียนสนามบินต้นทางที่เราจะบินออกไปนะครับแล้วก็ต่อมานะครับให้เราเขียนสถานที่ที่เราจะ transfer เครื่องบินนะครับก็คือ transit ครั้งแรกเราก็กด enter ไปนะครับแล้วก็ print ข้อมูลส่วนนี้ส่วนแรกออกมาก่อนนะครับผมต่อมาเราก็ทำอีกครั้งรอบที่สองก็คือเขียนที่ที่เรา transit นะครับแล้วก็เขียนสนามบินปลายทางแล้วก็ print ออกมาเป็นใบที่สองครับก็คือเราจะมีแบบแผนการละหมาดอยู่สองใบนะครับผมอันนี้คือวิธีง่ายๆนะครับผมสำหรับมอบความสะดวกสบายให้กับคุณในการระบุเวลาละหมาดในการบินไกลถ้าหากว่าสายการบินนั้นมันไม่ได้มีเวลาละหมาดแจ้งไว้นะครับคุณจะได้ไม่ต้องมาเดาอยู่ว่าโอเคตอนนี้เข้าเวลาซุฮรีหรือยังนะหรือว่าเข้าซุบฮีหรือยังอะไรประมาณนี้ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์และก็อย่าลืมกดติดตามเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ฉัน มองออกไปผ่านนอกหน้าต่าง